สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องโปรโมชั่น channel นะครับ กลับมาพบกับการรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในแผ่นดินนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่ผมได้รีวิวราคาและโปรโมชั่นของ OPPO A หนึ่ง ห้า ไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวราคาและโปรโมชั่นของ OPPO A หนึ่ง ห้า S กันต่อเลยนะครับ ก็สำหรับ OPPO A หนึ่ง ห้า S เนี่ยจะมีสเปคที่คล้ายๆกับ OPPO A หนึ่ง ห้า จะแตกต่างกันตรงที่หน่วยความจำนะครับ โดย A หนึ่ง ห้า จะมีขนาดของแรมอยู่ที่ สามกิกะไบต์ และรอมขนาด สามสิบสองกิกะไบต์ แต่ว่า A หนึ่ง ห้า S จะมีแรมขนาด สี่กิกะไบต์ และรอม หกสิบสี่กิกะไบต์ ก็ในส่วนของสเปคอื่นๆจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus แบตเตอรี่ขนาด สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ ชิปประมวลผลของ MediaTek Helio พี สามสิบห้า กล้องหลังขนาด สิบสาม ล้านพิกเซล และกล้องหน้าขนาด แปด ล้านพิกเซล เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นแค่ขนาดของแรมกับรอมเท่านั้น โดยเจ้า OPPO A หนึ่ง ห้า S วางจำหน่ายในราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือสามารถซื้อเครื่องพร้อมกับการผูกโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนได้ในราคาเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหาและอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนในรุ่นเริ่มต้นที่คุ้มๆแบบนี้เอาไว้ใช้งานทั่วไป หรือจะดูหนังฟังเพลง และมีแบตเตอรี่ที่อยู่ได้ยาวๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ OPPO อีกด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะเลือกซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ เราจะเลือกโปรโมชั่นไหนให้คุ้มค่าที่สุด หรือจะซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันเลยครับ เรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นการลดราคาเครื่องเปล่าของ OPPO A หนึ่ง ห้า S นะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง กับราคาในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทั้งจากเว็บไซต์ของ Shopee และ Lazada นะครับ โดยผมมีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายมาแนะนำให้ทุกท่านพิจารณาเลือกซื้อจำนวน สอง ร้านค้าด้วยกัน ก็โดยร้านแรกเป็นร้านที่จำหน่ายพร้อมกันทั้งสองช่องทางนี้เลยนะครับ ทั้งในเว็บไซต์ของ Shopee และ Lazada โดยจำหน่าย OPPO A หนึ่ง ห้า เอส จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ สี่พันห้าร้อยสามสิบ บาท ก็เป็นเครื่องใหม่นะครับ เป็นเครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะครับ ต่อไปร้านที่สอง เป็นร้านที่จำหน่ายพร้อมกันทั้งสองช่องทางเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งในเว็บไซต์ของ Shopee และ Lazada ก็โดยจำหน่าย OPPO A หนึ่ง ห้า เอส จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเป็นเครื่องใหม่ เครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปีเต็ม หรือหากสินค้ามีปัญหาก็สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ และร้านนี้เขาก็มีของแถมเป็น power bank ขนาด หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ไปให้อีกหนึ่งเครื่องด้วยนะครับ หรือถ้าหากลูกค้าเลือกที่จะไม่รับของแถม ทางร้านเขาก็จะลดราคาให้อีก สามร้อย บาทด้วยนะครับ ก็สำหรับ OPPO A หนึ่ง ห้า เอส ใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ที่เป็นเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญา ใส่ได้ทุกซิม ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้ทั้งสองแอปนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada ต่อไปเราไปดูการซื้อเครื่องพร้อมกับการผูกโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือน และส่วนลดค่าเครื่องจากผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทั้งสามค่าย ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ว่าจะมีโปรโมชั่นจากค่ายไหนที่คุ้มๆ มาให้เราเลือกกันบ้างนะครับ เราไปรับชมกันได้เลยก็ถ้าดูจากภาพตารางโปรโมชั่นของทั้งสามค่ายนี้แล้ว ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าโปรโมชั่นของค่าย เอ ไอ เอส จะได้รับส่วนลดค่าเครื่องถูกที่สุด และจ่ายค่าบริการรายเดือนได้ถูกที่สุดอีกด้วยครับ โดยในโปรโมชั่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนของค่าย เอ ไอ เอส จะสามารถซื้อ OPPO A หนึ่ง ห้า เอส ได้ในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าอีก สามพันสี่ร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ และในโปรโมชั่น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ก็จะสามารถซื้อ OPPO A หนึ่ง ห้า เอส ได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นของค่าย เอ ไอ เอส เนี่ยนะครับ จะรองรับเฉพาะซิมเครือข่ายของ เอ ไอ เอส เท่านั้น จะไม่สามารถเปลี่ยนซิมหรือย้ายค่ายได้ในระยะเวลา สิบสอง เดือน และถ้าหากลูกค้าไม่ชำระค่าบริการรายเดือนเกิน สอง เดือนขึ้นไป ตัวเครื่องก็จะถูกล็อกสัญญานะครับ แต่ถ้าหากเราใช้งานและจ่ายค่าบริการรายเดือนครบทั้ง สิบสอง เดือนแล้ว ก็สามารถให้ที่ศูนย์บริการของ เอ ไอ เอส ปลดล็อกตัวเครื่องให้ได้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนซิมหรือย้ายค่ายได้ตามอิสระเลยครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นของค่าย ดี แท็ก ยังไม่มีนะครับ เพราะเขายังไม่ได้เอาเครื่องมาวางจำหน่ายนะครับ งั้นเรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นของค่าย TrueMove H กันต่อเลยนะครับ โดยในโปรโมชั่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนของค่าย TrueMove H จะสามารถซื้อเครื่องได้ในราคาพิเศษเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถซื้อเครื่องได้ในราคาพิเศษเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และโปรโมชั่น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะสามารถซื้อเครื่องได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยทั้ง สาม โปรโมชั่นของค่าย TrueMove H นี้นะครับ จะจ่ายค่าบริการล่วงหน้าอีก หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท เท่ากันทั้ง สาม โปรโมชั่น และก็ในส่วนของค่าบริการที่เราจ่ายไปเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวทาง TrueMove H เขาจะเฉลี่ยคืนเป็นส่วนลดให้กับเราในแต่ละเดือนนะครับ ก็ในส่วนรายละเอียดของโปรโมชั่นอื่นๆ ที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ก็สามารถกดหยุดเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับการลดราคาของ OPPO A หนึ่ง ห้า S ที่ผูกกับโปรโมชั่นทั้ง สาม ค่าย พอจะเข้าใจหรือตัดสินใจกันได้หรือเปล่าครับ และถ้าหากท่านใดถูกใจหรือสนใจในโปรโมชั่นของค่ายไหน ก็สามารถไปติดต่อสอบถามรายละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ศูนย์บริการของแต่ละค่ายที่ใกล้บ้านท่านได้เลย ก็สำหรับการรีวิวโปรโมชั่นการลดราคาของ OPPO A หนึ่ง ห้า S ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าท่านชอบ หรือเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ในส่วนคลิปต่อไปเราจะมีโปรโมชั่นคุ้มๆของสมาร์ทโฟนรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามช่องโปรโมชั่น channel ของเราไว้ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ